เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวจะมา สาธิตการเปลี่ยนไส้ กรอง หรือว่าฟิลเตอร์แอร์นั่นเองครับ ฟิลเตอร์แอร์ของ mu-x ISUZU Mu-x ครับ หลายๆยี่ห้อก็ตำแหน่งคล้ายๆกันครับตำแหน่งที่ตั้งของไอตัวกรอง แอร์ตัวเนี้ยนะครับต้องเปลี่ยนเป็นประจำครับ อันนี้จริงอ่ะไม่ต้องรอระยะเวลาหรอกเรา เพื่อสุขภาพเราอ่ะนะครับไม่ต้องรอระยะเวลา สี่ห้าเดือน หรือหกเดือนนะครับเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นะครับก่อนอื่นเลย mu-x เนี่ยเอาไอตัวเก๊ะนี่ออกมาครับตัวเก๊ะนี่มันจะเป็นเดือย มันจะเป็นเดือยคุณก็พยายามเอาออกทีละข้างเอาออกข้างซ้ายก่อน เบี่ยง มาทางทางขวานะครับมันจะหลุดออกจากเดือยเนี่ยหลุดออกจากร่อง สลักแล้วก็เอาออกมาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรครับ เสร็จจากนั้นนี่มันจะมีน็อต น็อตในส่วนนี้จะต้องเอาแผ่นนี้ออกมาครับ มีรูนี่ครับหนึ่ง น็อตตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม น่าจะสามตัวครับ สามตัวน็อตน่าจะสามตัวเอาละ ถอดน็อตสามตัวตัวนี้แล้วจะพบกับ ตำแหน่งของฟิลเตอร์แอร์เดี๋ยวไปดูกันครับไป อ่ะครับเรียบร้อยเมื่อสักครู่ผมบอกว่าน็อตสามตัวใช่ไหม ผิดพลาดผิดจุดครับมีสี่ตัวครับ อยู่ด้านใต้นี่ตัวหนึ่งครับด้านใต้นี่ตัวหนึ่ง สรุปว่ามีสี่ตัวนะครับ นี้พอขันสี่น็อตสี่ตัวออกปุ๊บเนี่ยแกะเนี่ยมันต้องแกะทีละข้างแกะด้านซ้ายก่อนนะครับ แกะด้านซ้ายตรงประตูก่อน มันจะมีกิ๊บไหม เนี่ยนะครับมีกิ๊บระวังหน่อยนะครับ แกะทำมือเบาๆครับแกะออกมาปุ๊บ ครับก็จะเห็นภายใน ครับด้านล่างก็จะเป็นกิ๊บเหมือนกันนะครับ ทีนี้มันจะมีสายไฟตรงนี้ครับ ตรงนี้ มีสวิตช์สายไฟเดี๋ยวแกะออกก่อน แกะสายไฟมาแล้วครับนี่ฟิลเตอร์มันจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ด้านบนเนี่ยอยู่ด้านใต้เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง อ่ะนี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับบีบบีบตัวนี้ บีบมาอันนี้คือรถที่เคย เคยถอดแล้วไงถ้ารถรุ่นใหม่รถใหม่ๆที่ไม่เคยถอดมันจะเป็น พลาสติกตรงนี้จะต้องเอาคัตเตอร์กรีดออก แล้วก็ต้องไปซื้อฝาตัวนี้มาใส่ใหม่ด้วย ครับนี่ก็จะเป็นฟิลเตอร์แอร์ของผมครับ แอร์ mu-x เดี๋ยวเรามาดู ว่ามัน จะเคลอะขนาดไหนครับ คือ ก่อนที่ลมแอร์จะปะทะจมูกเราอ่ะ มันก็ถูกกรองจากไอ้ตัวนี้ไง จากฟิลเตอร์แอร์ตัวนี้ครับดูดิ เห็นไหมครับมันดำขนาดไหนดูสิ ความดำของมันครับ ทิ้งไป เอาอันใหม่ครับ นี่อันใหม่ขาวจั๊วเห็นไหม เราใช้ใช้ใช้ไปเนี่ยแล้วมันก็จะดำแบบเมื่อสักครู่นะครับ อ่ะทีนี้ การติดเนี่ยให้สังเกตดีๆครับให้สังเกตดีๆว่า ตรงไหนจะเป็น ส่วนด้านบนด้านล่างนะครับ คือ อันที่จริงอ่ะมันก็ไม่ยากเย็นอะไรหรอกเพราะว่าร้านอ่ะมันทำมาให้เราแล้ว นะครับดูดีๆมันจะมีเนี่ยสัญลักษณ์คำว่า up เห็นไหม up ก็คือด้านนี้อยู่ด้านบนครับตรงนี้ด้านบนคือ ด้านที่จะต้องดูดอากาศนะครับด้านนี้ต้องดูดอากาศในห้องห้องห้องโดยสาร นะครับด้านล่างก็คือ อ่าลมแอร์ที่จะปล่อยไปนะครับ ไปเราก็ไม่มีอะไรเราก็เสียบเข้า ปกติครับให้ตัวหนังสือออกมาเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปปกติครับ แล้วก็ปิดฝาครอบ กลับเข้าที่เดิมมัน อ้าวผมปิดผิด ดันเข้าปกติครับเข้าล็อกมันเท่านั้นเองครับเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงเวลาจะได้จัดการในพวกยักษ์ยงยักษ์ใหญ่ที่เห็นเนี่ย เอาละจะได้เครื่องดูดโอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเท่านี้แหละไม่มีอะไรมากมายครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบทุกอย่างเข้าดังเดิมเท่านั้นก็เรียบร้อยครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับสวัสดีครับ